เมื่อก่อนเนี่ยพี่เต๋อจะต้องบอกเวลาบอกน้องๆที่กำลังจะเป็นนักร้องเนี่ยบอกเอาเถอะตอนนี้น่ารักไปเลยเดี๋ยวใคยดูพอดังแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลืมตัวแล้วก็น้องๆมันจะบอกว่าไม่ผมไม่ไม่แล้วให้มันห้าปีเดี๋ยวโผล่ก็มีโผล่บ้างไม่โผล่บ้างไอความเกเรมันมันมันมีมันก็มีเงื่อนไขหลายอย่าง คือบางทีมันก็เลยนิสัยด้วยบางทีมันก็เป็นเรื่องของเหนื่อยของชกรวยออลูขงสำรวยใช้ต่งานโอเคเลิศค่ะครับมาถึงขนาดนี้ก็พ่อคีณนิวนี่แหละอย่ามาเลยนางนกนางนกนางนกเดินไหมครับนี่ลูก สาวเอาลังนกมาให้สาวบอกคุณแนนชอบกินคุณแนนไปไหนห้าสิบหกสิบบาทราคาครับได้ได้ของกินปุ๊บลืมตัว่อนขับคุณงข้าแบบพี่ถอดย่อเก่าเลยโอ้โหแข็งแรงเลย คูณนี่บอกขอกินก่อนดูโชเจมอ่ะสงสัยเจมต้องสามขวดต้องเจมอ่ะสู้ๆลูกเจมเดี๋ยวรอถ่านอนหมดแล้วดิทำอะไรกันร้องห้แล้วมาลฉลองให้กับพี่แนนหน่อยค่ะ พอจสอร่วนลยพอจรงๆพดจอม่อยู่ทุกคนหมกลูอีสึกนี้พาจะไม่ยอมแพงว่ามัยจาถ้าเปิดได้ออก